สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 26 นะครับสำหรับเยอรมันเมื่อคืนนี้เยอรมันไม่มานะครับคืนเยอรมันไม่มา ก็ต้องขออภัยแล้วกันครับ ก็ในบรรดา3รัฐ2วันที่ผ่านมาอันไหนเดินเล่นแล้วกันเนาะอันไหนไม่เดินอย่าเพิ่งไปแตะแล้วกันนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะสำหรับเยอรมันเปิดที่บวกครับ 44953 ครับ ตอนที่ผมคิดก็ยังอยู่บวกนะครับ แต่บวกไม่เยอะเนาะก็จับที่บวกครับ เยอรมันเด่นสุด 8 ครับ วันนี้เด่นสุด 8 วิ่งบนลุดล่าง 8 หน้ามีหน้ามาครับ ถ้า 8 จะมากับ 2 8 จะมากับ 4 ผมก็เอารวมล่างกันแล้วกันครับ 9498 โอเค 2428 ครับ 5458 ครับ 9498 ครับ 9498 มัด 3 เข้าไปครับ 3 ตัวครับผม 324 354 394 328 358 398 เยอรมันได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีดาวโจนส์นะครับ เมื่อคืนดาวโจนส์ก็แต้มเดียวแตก 3 ตัว ก็เสียดายเหมือนกันครับ เสียดายเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเจอกันที่ดาวโจนส์ครับ สวัสดีครับผม